เพื่อนๆอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ มาให้กำลังใจผมก่อนครับวันนี้แม่บ้านผ่านไปตลาดเนี่ย ซื้อสตรอเบอรี่มาฝากลูกแดงเลยลูกใหญ่เนี่ย อันนี้มีน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มบ๊วยเนี่ย จิ้ม แล้วเรากินแบบนี้โอ้โหตาสว่างนะ อืม ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะแต่ว่า เรากินเราก็จิ้มน้ำจิ้มมันก็ได้รสชาติไปอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่จิ้มมันก็ได้แต่ว่าได้อมเปรี้ยวนิดนึง อืม กินแล้วหยุดไม่ได้เลยเนี่ย อืม
ลูกโตดีไหม
ลูกโตดีนะซื้อมาจากไหนเนี่ย
มาจากตลาด
อ๋อแถวนี้มีลูกโตๆเนาะนึกว่ามีแต่เมืองเหนือ
ชอบละสิ
อืมชอบ ทีหลังซื้อมาอีกสองโลนะ ได้ไหม
โอเค
อืมเยี่ยม เดี๋ยวให้รางวัลเนี่ย